ผมจะไปเรียกป้าแฉล้มแม่นมของคุณหนูมาดูแล เขาประคองเธอขณะพูด ไม่เอา อย่าซื่อบื้อนักสิลุงหิน เธอดุคิ้วขมวดเพราะตาพร่าและมึนจากการที่รีบลุกขึ้น แม้อาการจะดีขึ้นมากแต่ความรู้สึกเร้นลับที่มันกรุ่นกรุ่นกลับทวีขึ้นไม่ลดลงเลยเธอสูดอากาศยามดึกภายนอกรถลึกๆ ถ้าป้าแฉล้มมาเจอฉันสภาพนี้มันคงต้องเป็นเรื่องเอิกเกริกแน่ๆ คนจะตื่นกันหมดทั้งบ้าน ยิ่งถ้าเขารู้ว่าฉันปวดหัวเดินโซเซ ลุงหินไม่รู้หรอกว่าป้าแฉล้มเป็นคนที่ชอบจุกจิกมากขนาดไหน ถ้าเขาคิดว่าฉันป่วยแม้จะแค่การปวดหัวขี้ปะติ๋วเดียว แต่เขาจะคิดว่าฉันอาจมีเนื้องอกในสมองก้อนเท่ากำปั้นมากกว่าจะคิดว่าฉันแค่ปวดหัวเพราะเมาเหล้าหรือเพราะไมเกรนกำเริบ แล้วคุณหนูจะเดินกลับห้องเองไหวหรือครับอย่างนี้ หินถามทั้งที่เธอยืน เขายังต้องประคองเจ้าของร่างนุ่มนิ่ม นิดหน่อย แต่สงสัยลุงหินคงต้องขึ้นไปส่งฉันข้างบน แต่ต้องห้ามให้ใครรู้เด็ดขาดนะ เข้าใจใช่ไหม หินลังเลแต่เจ้านายสาวไม่ให้โอกาสเขาคิดอะไรเลย เมื่อเธอทำท่าจะล้มแถมเซถลามาพิงเขาจนกลิ่นน้ำหอมจากกายสาวแตะจมูก เธอจิกแขนขนาดน้องๆท่อนซุงของเขาแน่นเพื่อเป็นหลักพยุงตัว เหมือนคนมึนหัวอ่อนแรงแต่ยังพอมีสติคุยได้ และยังพอจะเดินเองได้ดังนั้นหินจึงได้ตัดสินใจมันก็คือหน้าที่ของเขาหรือเปล่าวะ หินประคองคุณหนูของเขาที่ทิ้งตัวลงบนเตียง แต่ยังยกแขนไขว้หน่วงเหนี่ยวคอแข็งแกร่งของเขาเอาไว้ไม่ปล่อย ทำให้ผู้ชายที่ตัวโตเท่าควายว้าวุ่นใจและพยายามจะแกะมือนุ่มๆกรุ่นๆของเธอออก ลนลาน ค่ะคุณหนูปล่อยแขนจากคอผมครับเดี๋ยวผีผลัก เขาตะกุกตะกักพูดเหงื่อตกซิกเพราะเริ่มรู้สึกแปลกๆตั้งแต่คิดว่าทำไมเขาต้องมารับบททำตัวลับๆล่อๆแอบย่องพาคุณหนูสาวขึ้นมาข้างบนอย่างมีพิรุธแบบนี้ด้วยวะ งง แถมกว่าจะมาถึงห้องก็เล่นเอาเกือบย่ำแย่เพราะเขาเองก็เริ่มรู้สึกอึดอัด คับพองแน่นตึงตื่นตัวจนแทบจะเต็มกางเกงหลังจากการเสียดสีเนื้อตัวคุณหนูสาวในชุดราตรีสีขาวแนบเนื้อกับเนื้อตัวที่หอมกรุ่นอวบผ่องของเธอ ยังไม่ปล่อย อะ นี่ฉันยังมึน รู้สึกหัวยังโคลงเคลงอยู่เลย คงต้องอาบน้ำอุ่นสักหน่อยเพื่อไล่อาการมึนๆ ลุงหินคงต้องช่วยพาฉันไปอาบน้ำหน่อยนะ ไม่งั้นเกิดฉันหน้ามืดวืดล้มหัวฟาดขอบอ่างคอหักตายขึ้นมา ลุงหินจะตอบป้ากับมัมของฉันว่าอย่างไรดีเอ่ย คำข่มขู่ของเธอทำเอาหัวใจเขาเต้นระทึก ฉิบหายแน่ๆกูสัมผัสได้ คุณหนูอย่ามาล้อผมเล่นเลย หินพูด ผมต้องรีบลงไปต้องเอารถไปจอดที่โรงรถก่อนที่ใครจะตื่นมาเจอมันจอดผิดที่ นี่เกือบจะเช้าแล้ว เพิ่งจะผ่านตี 3นิดเดียวเองยังไม่มีคนตื่นหรอกเวลานี้ เธอพูด ไปเปิดแอร์ก่อน ร้อนจัง นี่ ดูสิ เหงื่อท่วม มือขาวผ่องเริ่มปลดสายเสื้อราตรีสายเดี่ยวของตนเองเพื่อจะให้เขาดูเม็ดเหงื่อสีชมพู ระเรื่อ หินรีบหันหน้าหนีขณะปลายจมูกเริ่มมีเหงื่อหยดรวมทั้งที่ขมับเพราะเขาเองก็รู้สึกถึงความร้อนนี้เช่นกัน ดังนั้นเขาจึงว่าง่ายเหมือนต้องมนต์คว้ารีโมทแอร์มากดเปิดให้เธอทันที จะอาบน้ำ เธอพูดขึ้นอีก ลุงหินช่วยหน่อยสิ ผมต้องทำไง เขาถามซื่อๆมึนๆงงๆเพราะโดนของที่ขาวผ่องอวบโตขนาด32 คับจีเล่นงานเข้าให้แล้วนะสิ ไม่อยากอาบน้ำให้ฉันหรือ คุณหนูคนสวยพูดจาอย่างออดอ้อนและยิ้มให้เขา อยาก เอ้ย ไม่ได้ครับไม่ควร หินพยายามดึงสติ ความสุขราคาเยาร่ำลาความเหงาความเศร้าไม่กล้ากล้ำกราย นิยายใต้หมอนโหลดง่ายโหลดอ่านได้ตลอด 24 ชั่วโมง เน้นหื่นเน้นฮาเน้นน่ารักกับเหล่าชาวลุงพร้อมพุงซิกแพคที่จะอ่านกี่รอบก็ชอบที่สุด และอย่าลืมติดตามกด Subscribe ไว้คอยให้กำลังใจกันค่ะจะได้มีแรงใจสร้างคลิปใหม่ๆออกมาให้เพลินใจกันเรื่อยๆไงล่ะ ขอขอบคุณล่วงหน้ากันไว้ตรงนี้นะคะ จุ๊บจุ๊บ